สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องนะครับมากมายก่ายกองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะตอนนี้ครับท่านประยุทธ์ลุยน้ำไม่รู้ว่าลุยน้ำแบบไหนนะเนี่ยไม่รู้ว่าน้ำที่แตะตื้นอยู่แค่เซนติเมตรหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็ได้ไปทำการลุยน้ำให้กำลังใจชาวเพชรบูรณ์ครับท่านแล้วก็ลั่นว่าเอาหัวใจมาฝากไม่ว่ายากดีมีจนทำงานให้หมดอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันทำงานให้หมดนี้หมดไปจากโลกนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องถามประชาชนทั้งหลายว่าอยากจะต้อนรับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับท่านหลังจากเมื่อครั้งก่อนนั้นไปที่จังหวัดอะไรแล้ววะเนี่ยเมื่อวานซืนปรากฏว่าร้านค้านั้นเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านร้านคาเฟ่ที่หนึ่งนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าแฮ่มานี่ลำบากเหลือเกินทีเดียวถามทำไมจ๊ะก็เพราะว่ามีตำรวจอะไรนั้นมาปิดนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ร้านค้านั้นต้องยกเลิกออเดอร์ไปหลายรายการพร้อมขอโทษประชาชนทั้งหลายก็บอกโอ้โหประยุทธ์นี่มันไปที่ไหนก็สร้างความปั่นป่วนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็น่าจะปองดองกันไว้นะหรือจะไม่ปองดองนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ลีลาท่าทางก็ยังเป็นเหมือนเดิมหาพี่น้องประชาชนนะนะจ๊ะนะจ๊ะสู้ๆนะเดี๋ยวก็หายเนี่ยสั่งภาครัฐอะไรดูแลประมาณนี้แล้วโดยมาฟัง6-7ฟังมันมา 6-7 ปีนะครับท่านผู้ชมสลิปนั้นเอ้ยไม่ใช่สคริปต์นั้นก็ยังเป็นแบบเดิมๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ประวิตรขึ้นมารักษาการแทนตัวไอ้ประยุทธ์นี้37 วัน 38 วันนะครับท่านผู้ชมก็รู้สึกว่าจะยิ่งดูดีไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองสถานการณ์ต่อไปส่วนตอนนี้ครับท่านมีเรื่องดราม่าคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นักร้องคนหนึ่งชื่ออิลสลิกอะไรประมาณนี้พาดพิงเดือดบนเวทีถึงตูนบอดี้สแลมล่าสุดตูนบอดี้สแลมเคลื่อนไหวแล้วครับท่านหลังจากนักร้องคนนี้นั้นเนี่ยเป็นนักร้องเพลงแรปเพลงกวีอะไรหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจได้ทำการบอกว่าเนี่ยมาท้าดวลกันเลยไหมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ตูนบอดี้สแลมรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สนใจครับท่านเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกไอ้หน้านักร้องอะไรสักคนเนี่ยพาดพิงบนเวทีลั่นไม่สนดราม่าเดือดโพสต์ภาพครอบครัวฉลองวันเกิดน้องทะเลอะไรซึ่งเป็นลูกของเขานั้นครบ1ขวดนะครับไอ้หนึ่งไม่ใช่1ขวดเว้ยเฮ้ยครบ1ขวดเป็นไปที่เรียบร้อยก็ต้องติดตามอีกทีโดยข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมเดือดถึงขั้นไหนนั้นไม่อาจแน่ใจโดยอันนี้มันมาวัน2วันแล้วนะครับโดยอันนี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งโดย MGR ส่งเข้าประกวดเกรดมันต่างกันนักวิชาการอิสระเปรียบภาพตูนบอดี้สแลมขายบัตร 200,000 ใบกับนักร้องร้านเหล้าอะไรประมาณนี้บอกว่าเกรดมันต่างกันอย่างสุดล้นนะครับโดยที่น่าสนใจผ่าน Facebook หลังแรปเปอร์รายหนึ่งพาดพิงตูนบอดี้สแลมก่อนจะชี้ความห่างชั้นรายหนึ่งแสดงราชมังคลากีฬาสถานขายบัตรได้เป็นแสนใบกับอีกรายนักร้องตามร้านเหล้าเปรียบเสมือนปลายเส้นผมกับหนังพื้นรองเท้าอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าคืออะไรก็ต้องตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยหิวแสงหรือเปล่าไอ้บางคนก็บอกว่านักร้องอิวสลิกอะไรนี้คือใครไอ้เราก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับเขาก็บอกว่า มีคนมาตอบสงสัยแก่แล้วล่ะสิถึงไม่รู้จักอะไรประมาณนี้อันนี้ก็รวมถึงตัวผมด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่เรานั้นไม่รู้ว่าแก่หรือยังแต่ก็เคยแต่ได้ยินเพลงครับถ้าไม่ใช่เคยได้ยินชื่อวงแต่ว่าไม่เคยได้ยินเพลงอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดเทียบกับตูนบอดี้สแลมนั้นประชาชนทั้งหลายบางคนนั้นก็บอกว่าห่างชั้นกันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับโดยตอนนี้เราต้องเอาเรื่องการเมืองวางไว้ก่อนก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนประยุทธ์แม่มึงเอ้ยลุยเพชรบูรณ์กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้น้ำท่วมเยียวยาประชาชนไม่รู้ว่าไปนี้จะไปสร้างภาระเพิ่มเติมหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีครับท่านหลังจากไอ้นั้นสนั่นไม่หยุดโซเชียลเลยนะครับทัวร์ลงไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้เขื่อนใหญ่ปล่อยน้ำไม่หยุดภาคกลางภาคอีสานอ่วมพนังกั้นน้ำแตกหลายจุดน้ำท่วมมิดคอนะครับโดยมิดคอนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราชูมือขึ้นนั้นแต่ว่าไม่ใช่ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะแต่ว่าชูมือขึ้นนั้นก็ยังคงพ้นชูครับท่านพ้นการชูมือนะครับโดยประตูสู่อีสานก็ขาด10 กิโลเมตรขนาดรัฐบาลก็ยังหมกมุ่นไม่หยุดยั้งกับวิทยุทรานซิสเตอร์ไม่เลิกนะครับไม่รู้ว่าไอ้นี้มันเอาสมัย4แผ่นดินมาคิดหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากยุคโซเวียตหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีครับท่านด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้ก็ได้ฟาดกกต.สมองสั้นนะเนี่ยเสื่อมหรือเปล่าออกกฎช่วยตู่ไอ้นั้นทั้งระบบจุดๆนะเนี่ยแต่ไม่อยากพูดไปมีแต่พวกรัฐบาลหาเสียงได้แต่ห้ามฝ่ายค้านแล้วก็ช่วยเพื่อไทยล้มกฎ180 วันไม่สนแม้พรรคเล็กจะเสียเปรียบเพราะไม่มีเงินอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นสปิริตออกมาจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยรัฐบาลนี้ไม่รู้ว่าเป็นเผด็จการหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าจะกลัวกระดาษกลัวป้ายครับท่านล่าสุดตอนนี้ประยุทธ์ก็โดนเองกับตัวแล้วถามโดนอะไรจ๊ะโดนชู3นิ้วนะครับท่านผู้ชมยังดีนะเว้ยให้ประยุทธ์เนี่ยเพิ่งยิ้มถามดีตรงไหนอันเนี้ย3นิ้วถ้าเกิดอนาคตต่อไปนั้นอาจจะลดเหลือ2นิ้วแล้วก็อาจจะเหลือนิ้วเดียวหรือไม่นั้นต้องติดตามอีกทีก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือเกินหรือไม่นั้นไม่มีในข่าวนะหาไม่เจอก็ช่างมันไปก่อนครับท่านโอ้โหทำเป็นเอากำลังใจมาฝากชาวเพชรบูรณ์บอกเอาหัวใจมาฝากเฮ้ยมึงเอาหัวใจมาฝากนี่รีบเอาคืนไปเลยนะเนี่ยป้าผัวลุงออกมาบอกแบบนี้เราก็บอกว่าเออจริงว่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับท่านผู้ชมได้ประโยชน์อย่างเดียวคือได้หน้าได้ตาหรือเปล่านั้นช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้อุดรเดือดครับท่านถามเดือดเรื่องอะไรเนี่ยเด็กเพื่อไทยโวยถูกคนอ้างเป็นเสื้อแดงต้านลงสส ก็คือนายอีโต้อีสานนี่นะครับหลังจากที่รู้สึกว่าจะไม่ผิดนั้นย้ายออกไปจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็กลับมาโดยอุดรเดือดด้วยเฮ้ยอีโต้อีสานโวยลั่นโดนกลุ่มเสื้อแดงเก๊ขนม็อบต้านลงสสเขต6อันนี้ก็อาจจะเป็นคนทรอะไรหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยซัดกลับไม่ใช่คนเสื้อแดงตัวจริงแต่เป็นคนสีส้มหวังดิสเครดิตทางการเมืองยันไม่ใช่คนเนรคุณอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ได้พาดพิงพรรคสีส้มอะไรต่างๆนานานะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ข่าวมันเขียนมาแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะเป็นสื่อสลิมลอดช่องครับท่านที่ออกมาแบบนี้โดยถ้าเกิดชอบก้าวไกลนั่นก็เลือกก้าวไกลชอบเพื่อไทยก็ไปเลือกก้าวก็ไปเลือกเพื่อไทยส่วนถ้าเกิดสมมติงูเห่านั้นอย่าเที่ยวเลือกนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้งูเห่าที่ว่านี้ก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหน ก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้พรรคแห่งความพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งเลือกตั้งที่ใดนั้นเป็นได้แค่มองตาปิบๆนะครับมองอะไรมองคนชนะครับท่านโดยไทยภักดีเว้ยเฮ้ยของนายวรงค์เนี่ยร้องชวนไม่ใช่ว่าไปร้องแล้วก็ชวนชาวบ้านมานะแต่ว่าร้องชวนหลีกภัยให้สอบกรรมาธิการพัฒนาการเมืองใช้งบจัดสัมมนาไม่สร้างสรรค์แล้วก็มีการเชิญธนาธรร่วมวงด้วยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับไอเวรนี้ครับท่านโดยไทยภักดีร้องชวนเนี่ยให้สอบจริยธรรมต่างๆนานาเหตุสัมมนาไม่ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็แอบพาดพิงสถาบันแล้วก็ยกเลิก112มีธนาธรร่วมวงอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านอย่างละเอียดนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่านายวรงค์แล้วก็ไอ้พรรคนี้นี่รู้สึกว่าจะหวั่นเกรงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยธนาธรเปิดพรรคใหม่มานะครับท่านผู้ชมกวาดเก้าอี้ไป80 90ถึง100ที่นั่งแล้วก็ตอนหลังก็ลดลงมาเรื่อยๆส่วนนายวรงค์ล่ะเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีปัญญาขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปอยู่เป็น CEO พรรคของไอ้เทือกโชกุชยามแล้วมันเป็นอย่างไรอยู่ร่วมกันไม่ได้อีกต้องไปพรรคไทยภักดีอ้างว้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีการเอาเด็กขึ้นมาบนเวทีนะครับท่านผู้ชมก็คือคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีอันลึกซึ้งนั้นไม่รู้ว่าตอนนี้หายกระบาลไปไหนหมดแล้วครับท่านบางคนก็บอกเนี่ยใช้แรงงานเด็กอะไรหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่มีนะอย่าพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะดีเกินหรือจะไม่ดีเกินนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากเหตุการณ์ยิงเนี่ยแล้วก็จี้ให้รัฐตรวจสอบอย่าซ้ำเติมอีกสำหรับพรรคเพื่อไทยครับท่านโดยตอนนี้ก็เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดยั้งที่หนองบัวลำพูนใช่ไหมวะน่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้โดยพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่ารู้สึกเศร้าและสะเทือนใจอย่างที่สุดขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแก่ผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อไปโดยวันนี้สถานการณ์ของผมนั้นเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วถามเป็นเพราะอะไรจ๊ะรู้สึกว่าจะหายใจไม่ค่อยออกนะครับท่านผู้ชมแต่สลิมมึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยไอเราสามารถที่จะพูดอย่างต่อเนื่องได้ประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องหยุดกันเลยทีเดียวแต่ว่ายังไม่ได้จัดวันนี้ครับท่านก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นน่าจับตามองโดยตอนนี้ชาวสระบุรีนั้นแต่ก่อนผมไปทุกอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมสระบุรีแล้วก็ลพบุรียิ่งไอ้พวกแก่งคอยอะไรนี่ไปตลอดไม่หยุดยั้งเมื่อก่อนที่จะมาทำ YouTube ชาวสระบุรีอ่วมถูกน้ำท่วมแบบไม่ทันตั้งตัวกลางดึกหลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดนตอนนี้ประยุทธ์โดนเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กลับมารักษาการไม่ใช่กลับมาเป็นนายกนั้นก็ได้บันเทิงเลยเว้ยเฮ้ยเสนอไอเดียอะไรว่าวิทยุทรานซิสเตอร์ไม่รู้ว่ามันมีหุ้นกับธานินหรือเปล่านั้นไม่มีนะอย่าไปบอกแต่อันนี้ที่จะบอกนั้นมีแน่นอนขอ tie-in แป๊บหนึ่งครับท่านอันนี้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาทโดยอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้ครับท่านควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบแล้วก็ลูกหยีกวนขนาดเท่ากัน500 กรัม240 บาทแล้วก็250 กรัม140 บาทส่วนอันนี้ลูกพรุนครับท่านโดยขนาด500 กรัมนั้น ก็เท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยว200 บาทนะครับค่าส่ง40 บาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่หลั่งไหลกันเข้ามาสั่งอย่างไม่หยุดหย่อนโดยอันนี้ประยุทธ์เจออีกเว้ยเฮ้ยวัยรุ่นชู3นิ้วป่วนขณะลงพื้นที่เพชรบูรณ์ด้านรปภ.เข้ารวบตัวขอทำอีกไม่ใช่ขออย่าทำอีกโอ้ยตายแล้วตาฝาดไม่มีโดยประยุทธ์กันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เสนอหน้าไม่หยุดยั้งเจออีกชายวัยรุ่นชู3นิ้วป่วนดีนะเนี่ยว่ายังชู3นิ้วถามทำไมถ้าเกิดไม่ชู3นิ้วนั้นเดี๋ยวมันจะเหลือ2นิ้วนั้นก็ยังพอแรงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเหลือนิ้วเดียวนี้ก็อาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวที่สวนสาธารณะดงตาลจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านรปภ.ครับท่านรวบตัวไว้ได้ทันนำตัวออกจากด้านนอกทันทีพร้อมขออย่าทำอีกไอเราตอนแรกอ่านผิดนะเนี่ยนึกว่าพร้อมขอให้ทำอีกสุดท้ายอ่านแล้วไม่ใช่ก็เป็นการออกมาไม่หยุดยั้งด้านประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ประยุทธ์ลงมานี่ลำบากยันสุนัขเลยนั่นเนี่ยไอเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะเนี่ยอยากจะให้ปองดองกันไว้แต่รู้สึกว่าจะปองดองกันไม่ได้ครับท่านตอนนี้หรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีโดยตอนนี้รัฐบาลนั้นก็หมกมุ่นกับเรื่องทรานซิสเตอร์นะครับวันก่อนรู้สึกว่าเห็นรัฐมนตรีคนหนึ่งไว้เฮ้ยเอาวิทยุนะครับท่านสมมุติว่าไอ้นี่คือวิทยุแล้วกันเว้ยวันนี้ไม่มีพ็อปนะเนี่ยเราต้องใช้วิทยุนะอย่างงู้นเราต้องใช้วิทยุอย่างนี้นะเนี่ยตอนที่น้ำท่วมหนักๆไฟตัดอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดตอนนั้นนั้นสถานีวิทยุนั้นคงจะท่วมไปอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไอเราก็งงกับเหตุการณ์นี้ครับท่านมันนึกได้ยังไงวะเนี่ยอันนี้เข้ากระแสนายว่าขี้ข้าพออย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปส่วนเมื่อวานนี้มีสถานการณ์ที่น่าสยองพองเก้าสำหรับประชาชนที่ทำ YouTube หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์รวมถึงตัวผมด้วยนั้นเคยเกือบโดนแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนอะไรจ้าโดนแฮ็กช่องครับท่านโดยที่มารู้สึกว่าจะมาจากประเทศหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแถวแถวรัสเซียอะไรประมาณนี้โดยที่ตำแหน่งมันบอกไว้เนื่องจากว่าลืมล็อกอินออกจากโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับท่านเหมือนมีงานสปอนเซอร์เข้ามาเว้ยเฮ้ยบอกเนี่ยให้ 2,000 เหรียญดอลลาร์เราก็ตาผึ่งเลยนะครับสุดท้ายไปไปมาเกือบโดนแฮ็กเว้ยเฮ้ยสะดุ้งตื่นมาตอนตี 5เอ๊ะทำไมหน้าจอมันกระเด้งไปล็อกอินอยู่ที่รัสเซียวะเนี่ยแถวๆนั้นนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายล็อกอินออกทันครับท่านก็ยังไม่โดนแต่ว่าตอนนี้ช่อง YouTube ของโหนกระแสนั้นยังปลิวหายอย่างต่อเนื่องครับท่านล่าสุดหายไปจากหน้าจอของ YouTube เลยคาดว่าโดนแฮ็กหรือไม่ก็อาจจะโดนแบนก็ปรึกษากับ Extreme IT ได้นะครับพี่นพเขามีความรู้เรื่องนี้โดยมีความรู้เรื่องนี้ถึงขั้นที่ว่าเคยโดนแฮ็กมา3รอบแล้วนะครับท่านผู้ชมขนาดเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเรื่องนี้ก็ต้องขอให้เพจของโหนกระแสนี้ไม่ใช่เพจทั้ง YouTube แล้วก็ Twitter ของโหนกระแสนั้นกลับมาอย่างทันควันกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับโดนทั้ง Twitter โดนทั้ง YouTube แล้วก็ผมต้องขอเตือนท่านทั้งหลายนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปคอมเมนต์อะไรปุ๊บแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยเหตุการณ์เต็มอะไรอย่างงู้นเหตุการณ์เต็มอย่างนี้แล้วมีลิงก์ให้กดนั้นท่านอย่าไปกดอย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นเงินในบัญชีท่านนั้นแทนที่จะได้เอามาซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอามาซื้อลูกหยีฉาบอย่างหนาตาอร่อยครับท่านหรือว่าลูกหยีกวนหรือว่าลูกพุนนี้อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับท่านผู้ชมเงินอาจจะ หมดเกลี้ยงบัญชีไปเลยทีเดียวครับท่านหรือไม่ก็อาจจะโดนแฮ็กข้อมูลนะครับท่านผู้ชมต้องระวังจุดนี้ไว้ให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้รัฐสกัดรำลึก6 ตุลาเว้ยเฮ้ยส่วนคนรุ่นใหม่รวมตัวรำลึกไม่หยุดยั้งครับท่านก็เมื่อวานซืนนี้รู้สึกว่าที่ธรรมศาสตร์นะครับบริเวณสนามหญ้านั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเอาไว้ใช้ไถนาหรือเปล่าถามเพราะอะไรจ๊ะหญ้ามันก็ขึ้นของมันอยู่ดีๆนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเราก็นึก สงสัยวัวมันผ่านเยอะหรือเปล่าวะเนี่ยหญ้าเลยเตียนไม่ใช่เว้ยเฮ้ยมีการถากเหมือนกับว่ามันจะทำนานะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะเอาไปปลูกข้าวด้วยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ปีนี้รู้สึกว่าเป็นกระแสที่ดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับประชาชนที่เกิดในยุค6 ตุลา ไม่ใช่14 ตุลา16แล้วก็6 ตุลา19ซึ่งพ่อผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับตอนปี19นั้นส่วนปี14นั้นยังไม่ได้อยู่ครับท่านแต่ก็ไปเย้ยวกับเขาด้วยก็เลยโดนจับรวบไปด้วยส่วนป้าก็ไปประกันตัวมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้มีการแชร์สนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้าเรื่องประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมวันนี้เล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยโดยบางคนก็บอกว่ามันตั้งเป้าจะอยู่ถึงปี70นะครับท่านผู้ชมโดยอาจจะใช้จตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์ในการพลิกไปพลิกมาหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดถึงตอนนั้นท่านทั้งหลายกับผมนั้นเตรียมสะพานลอยนะครับท่านผู้ชมนัดกันเลยนัดกับนัดนี่แหละแล้วมันยังไงนัดกันว่าจะไปนั่งตรงไหนของสะพานลอยนะครับท่านผู้ชมเพื่อทำการขอทานเพราะตอนนั้นอาจจะไม่มีจะแดกตัวอันนี้แชร์สนั่นเว้ยเฮ้ยการท่าติดป้ายประจานรถหรูจอดช่องคนพิการชาวเน็ตถึงกับปรบมือให้ครับท่านโดยการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยติดป้ายหน้ารถคนจอดในช่องคนพิการลั่นตรวจกล้อง CCTV แล้วชาวเน็ตถึงกับปรบมือรัวๆนะครับท่านผู้ชมโดยได้ระบุว่าจากการสังเกตหลังจากที่คุณลงรถมาแล้วอะไรประมาณนี้ไม่พบว่าคุณ ที่จอดรถเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุจากการตรวจจากกล้อง CCTV คุณไม่ใช่ผู้พิการและผู้สูงอายุแล้วมันเป็นอย่างไรก็มีการเอาป้ายมาติดนะครับท่านผู้ชมโดนแบบนี้กันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ให้ติดต่อเบอร์พร้อมกันนั้นยังมีการล็อกล้ออีกด้วยนะครับท่านผู้ชมก็โดนสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะแบบนี้นี้มักง่ายอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวโดยที่จอดรถนี้เขาให้จอดสำหรับผู้พิการนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนั้นแต่ก็มีชาวเน็ตมาถามนะผู้สูงอายุนี่ต้องสูงเท่าไหร่ไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถามถึงอายุหรือว่าส่วนสูงนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดใช้สมองไต่ตองนั้นก็น่าจะเข้าใจได้ครับท่านส่วนถ้าเกิดไม่ใช้ล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอันนั้นอาจจะสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะเหตุการณ์น้ำท่วมใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวจะให้เร่งรัดจัดการเดี๋ยวภาคส่วนไปช่วยบูรณาการอย่างงู้นอย่างนี้แม่มึงเอ้ยเก่งไปหมดนะครับท่านผู้ชมอันนี้แหละคือที่มาของที่หนึ่งของรุ่นรุ่นไหนไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกันด้วยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นผมนั้นเป็นรุ่นแรกที่จะน่าโอ้โห โดนยมบาลเรียกสอบสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่ครับท่านตอนนี้หิวแสงหาซีนไม่หยุดยั้งแล้วก็ตอนนี้ประวิตรสั่งผู้ว่าหมูป่าเร่งช่วยชาวปทุมให้ทั่วถึงเน้นบริหารจัดการน้ำช่วงรอยต่ออะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเอาเจออีกแล้วประยุทธ์วอนหยุดแชร์ภาพคลิปเหตุการณ์บั่นสร้างความกระทบกระเทือนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ no comment ไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้เรื่องบางเรื่องนั้นเราพูดได้แล้วก็ต้องควรที่จะรู้ limit ในการพูดด้วยไม่ใช่ว่าแซะไปทุกเรื่องส่วนประวิตรก็ฟิตจัดหลังจากที่เมื่อวานนี้สะเงาะสะแงะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะออกมาเดินเต้นนกเอี้ยงหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวแต่ว่าสะเงาะสะแงะที่ว่านี้คือลาป่วยกระทันหันแล้ววันนี้เป็นอย่างไรไอ้ลาป่วยเมื่อวันนั้นก็คือไอ้ช่วงที่มีการประชุมครม.หรือเปล่าไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยแต่มาอีกแล้วโดยประวิตรฟิตปังลุยตรวจน้ำท่วมปทุมแล้วก็พลังประชารัฐรอรับผึบเรียกสสกอมอย่าย้ายซบภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวใช่ไหมก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรฟิตไม่หยุดยั้งลุยตรวจน้ำท่วมปทุมแล้วก็ พรรคพลังประชารัฐแห่ต้อนรับพึกเรียกสสกอมอย่าไปย้ายซบพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านหลังจากที่นายเนวินชิดชอบนั้นได้ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นครูใหญ่ตอนแรกเราได้ยินครูใหญ่นี้นึกถึงไปถึงมอ.สงขลานะครับถามทำไมเพราะครูใหญ่เขาก็จะนอนนิ่งๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่า ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นอะไรประมาณนี้แล้วแล้วก็มองไปอีกอย่างหนึ่งเอ๊ะหรือว่าครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์แต่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเป็นนายเนรวินเอ้ไม่ใช่เนวินอดีตเดินตามตู่ทักษิณไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยว่าอนุทินนี้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีรอบหน้าหวังถึง120ที่นั่งอะไรกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยนายอนุทินนี้ก่อนที่จะมาร่วมรัฐบาลนี้ได้ประกาศนะว่าจะไม่เข้าร่วมกับประยุทธ์ควบคู่กับไอ้พรรคแมลงสาบหรือว่าประชาธิปัตย์นั้นแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรก็ไปเข้ากันได้ดีอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยคนพวกนี้ลิ้นมีกระดูกหรือไม่นั้นไม่มีนะเนี่ยชาวเน็ตแต่ที่โพสต์แบบนี้นะมันไม่ดีก็ข้ามผ่านมันไปครับท่านโดยเรื่องราวอุลมนไม่ใช่โอลวนวุ่นวายไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมด้านในไทยภักดีก็ดิ้นไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยธนาธรสอดไส้มาเข้าประชุมกรรมาธิการอะไรด้วยก็ไม่รู้ว่าไปหนักหัวอะไรของพวกนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พรรคนี้ Let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นายเสรีชี้นิยามใหม่ของวิทยุทรานซิสเตอร์คือหลุมดักควายก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวที่พูดออกมาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยสั่งให้ใช้วิทยุไว้เฮ้ยแล้วก็มีสลิมออกมาคอมเมนต์ไม่หยุดยั้งเลยในเพจเมื่อวานซืนเนี่ยถ้าเกิดสมมติเกิดแบบนั้นจริงต้องระวังนะอย่างงู้นอย่างนี้ในขณะที่ถ่านไฟฉายนั้นก้อนใบเอกเลยนะครับท่านผู้ชมแพงอย่างไม่หยุดยั้งส่วนใหญ่เขาจะใช้เอามาเสียบปลั๊กนะครับท่านผู้ชมส่วนในพวกสี่แผ่นดินนี้ก็ยังคง งงมอยู่กับสิ่งแปลกๆประหลาดแบบนี้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรแต่ที่แน่ๆต้องขอแสดงความเสียใจกับท่านทั้งหลายที่ประสบพบภัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม